หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่เป็นที่ไปของคนคนเดียวคือคนที่ปลีกวิเวก คนที่ชอบสงัด คือมีกายวิเวกมีจิตวิเวกแล้วก็จะได้อุปธิวิเวกนะแต่ถ้ายังชอบคลุกคลีอยู่ก็แสดงว่าเป็นอะไรนะ สัมภหุลา มัคโค นะไม่ใช่เอกายโนมัคโคแล้วเป็นสัมภหุลายะมัคโคนะ แต่ว่าไม่มีนะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน สอนว่าเอกายโนมัคโคเป็นทางที่ไปของบุคคลคนเดียวเป็นหนทางอันเอกด้วย เพราะว่าเป็นหนทางทางเดียวที่จะทำให้ถึงพระนิพพาน เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งหนทางนี้ก็คือสติปัฏฐานสี่ ในขณะที่พระองค์ทรงรำพึงอยู่นสิการด้วยใจอยู่อย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแล ท้าวสหัมบดีพรหมรู้ความปริวิตกในใจของเราด้วยใจจึงหายตัวมาจากพรหมโลกมาปรากฏเบื้องหน้าของเราเหมือนบุรุษที่มีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้นท้าวสหัมบดีพรหมกระทำผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมมือมาทางเราแล้วได้กล่าวว่าข้าแต่พระองค์ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าข้อนี้เป็นอย่างนั้นข้าแต่พระสุคตข้อนี้เป็นอย่างนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหนทางนี้เป็นหนทางเป็นที่ไปอันเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเพื่อความดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งท้าวสามบดีพรหมก็ได้กล่าวตามที่พระพุทธเจ้าทรงรำพึงในใจนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท้าวสามบดีพรหมได้กล่าวดังนี้แล้วได้กล่าวนิคมคาถาต่อไปอีกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้ทรงเห็น ความสิ้นไปแห่งชาติและที่สุดแห่งชาติทรงอนุเคราะห์เพื่อประโยชน์เกื้อกูลทรงทราบทางเป็นที่ไปอันเอกในกาลก่อนชนทั้งหลายข้ามโอคะได้แล้วด้วยทางนี้ในอนาคตก็จะข้ามด้วยหนทางนี้แล้วก็ข้ามอยู่ด้วยหนทางนี้ในปัจจุบันนี้ความจริงแล้วต้องแปลว่าพระพุทธเจ้าในกาลก่อนก็ข้ามด้วยหนทางนี้พระพุทธเจ้าในอนาคตก็จะข้ามด้วยหนทางนี้แม้ในปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าคือเราตถาคตนี้เองก็ข้ามด้วยหนทางนี้ นะอันนี้ก็เป็นหนทางอันเอกนะครับซึ่งเป็นที่ไปของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงชื่อว่าเสด็จไปดีนะครับเพราะว่าไปสู่ทางที่เจริญนะก็คืออริยมรรคมีองค์แปดไปสู่ที่ที่ดีก็คือพระนิพพานไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกกิเลสใดที่ละได้แล้วก็ไม่ต้องละอีกเพราะฉะนั้นเราก็ขอนอบน้อมบูชาแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เสด็จไปดีพระองค์นั้นผู้ทรงพระนามว่าสัมมัคคะโต บทที่เจ็ดสิบสอง ทรงมีฌานชื่อว่าชายีชายีหมายถึงผู้มีฌานนะของเรามีไหม ฌาน มีฌานอะไร ฌานปัจจัยอ่ามีฌานปัจจัยนะครับพระพุทธเจ้าทรงมีฌานนะองค์ฌานมีเท่าไหร่ ห้าอย่างหรือว่าเจ็ดอย่างก็ได้นะครับถ้าห้าอย่างนั้นเป็นองค์ฌานที่เป็นกุศล นะหมายถึงฌานที่เป็นอัปปนาสมาธินะ ฌานก็คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาอันนั้นองค์ฌานที่เป็นกุศลนะครับเป็นปฏิปักษ์ต่ออะไรวิตกเป็นปฏิปักษ์ต่อ ต่อถีนมิทธะวิจารเป็นปฏิปักษ์ต่อวิจิกิจฉา นะแล้วก็ปีติเป็นปฏิปักษ์ต่อ พยาบาท โสมนัสเป็นปฏิปักษ์ต่อ อุทธัจจะกุกุจจะแล้วก็เอกคตาเป็นปฏิปักษ์ต่อ กามฉันทะนิวรณ์นะครับถ้าองค์ฌานเจ็ดเพิ่มอะไรขึ้นมา วิตกวิจารปีติโสมนัสโทมนัสอุเบกขาเอกคตา นะนี่เป็นองค์ฌานนะครับอันนี้ฌานปัจจัยนะเจ็ดอย่างนะจิตใดที่มีองค์ฌานเจ็ดเหล่านี้ยกเว้นทวิปัญจวิญญาณสิบนะครับนอกนั้นถ้ามีองค์ฌานเจ็ดเหล่านี้นะเรียกว่ามีฌานปัจจัยหมดเลยนะครับ พระพุทธเจ้าทรงมีฌานนะ ฌานแปลว่าเพ่งหรือเผา เผาปฏิปักษธรรมนะครับแต่ถ้าใช้คำว่าเผานะต้องหมายถึงองค์ฌานที่เป็นกุศลเท่านั้นที่เผาอกุศลเพราะว่าอกุศลนั้นมาเผากุศลไม่ได้กุศลนี้เรียกว่าปหายกะธรรม ปหายกะธรรมผู้ประหาร แต่ว่าอกุศลเรียกว่าปหาตัพพธรรม ธรรมะที่พึงถูกประหาร ส่วนกุศลเรียกว่าปหายกะธรรมธรรมะผู้ประหารนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้คำว่าเพ่งกุศลอกุศลก็เพ่งอารมณ์ได้หมดแหละไม่ว่าวิบากกิริยาถ้าองค์ฌานเหล่านี้มีอยู่ก็สามารถเพ่งอารมณ์ได้แต่ถ้าใช้คำว่าเผาหมายถึงองค์ฌานที่เป็นกุศลเผาอกุศลเท่านั้นนะครับฌานนั้นมีสองอย่างก็คือ อารัมมณูปนิชฌานหมายถึงสมถภาวนากับ ลักขณูปนิชฌานหมายถึงวิปัสสนาภาวนานะถ้าอารัมมณูปนิชฌานอารมณ์คือกรรมฐานสี่สิบ นะอารมณ์กรรมฐานสี่สิบนะครับเป็นอารัมมณูปนิชฌานนะครับนะเป็นการเพ่งอารมณ์นะเป็นสมถภาวนานะครับทำให้เกิดผลก็คือรูปฌานอรูปฌานแล้วก็อภิญญาห้า นะครับอภิญญาห้านะ อารมณ์ของอารัมมณูปนิชฌานก็คือกรรมฐานสี่สิบ เป็นการเพ่งอารมณ์โดยสมถภาวนานะครับแล้วก็ทำให้เกิดผลก็คือมีรูปจรฌานนะอรูปจรฌานแล้วก็ยังสามารถได้อภิญญาด้วย ส่วนลักขณูปนิชฌานลักขณูปนิชฌานเป็นการเพ่งลักษณะ นะเป็นวิปัสสนาภาวนานะครับแล้วก็อารมณ์ก็ได้แก่วิปัสสนาภูมิหกอย่างเป็นต้น นะหรือว่า ธรรมะสองร้อยหนึ่ง ธรรมะสองร้อยหนึ่งนะก็เริ่มต้นตั้งแต่ขันธ์ห้าจนทั้งถึงปฏิจจสมุปบาทสิบสองนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ผลของลักขณูปนิชฌานก็คือได้บรรลุวิปัสสนาญาณบรรลุมรรคบรรลุผลแล้วก็นิพพานนะครับแล้วก็ได้บรรลุอภิญญาที่หก อภิญญาที่หกคืออะไร อ่าสวัคยญาณใช่ไหมคุณจำลอง อ่าสวัคยญาณแปลว่าอะไร ญาณที่สำรอกกิเลส ญาณที่สำรอกกิเลสมันแปลว่าอะไรอีก อาสวะคืออะไรล่ะ เครื่องหมักดอง ญาณที่ทำความสิ้นไปแห่งอาสวะ นะก็คืออริยมรรคอริยมรรคนะครับอริยมรรคทั้งสี่นะเป็นอาสวัคยญาณสูงสุดคืออรหัตมรรคญาณนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นทรงเพ่งฌานทั้งสองเลยนะครับก็คือเพ่งอารามณูปนิชฌานและลักขณูปนิชฌานมีคาถาคาถาหนึ่งแสดงในวิสุทธิมรรคในคาถาธรรมบทก็มีนะครับแสดงว่า ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญา ผู้ไม่มีปัญญาย่อมไม่มีฌาน ฌานและปัญญามีอยู่ในผู้ใดผู้นั้นอยู่ใกล้พระนิพพาน ฌานของคุณจำลองมีฌานหรือเปล่า มีฌานปัจจัยนะ ถ้าไม่มีฌานก็แสดงว่าไม่มีปัญญา ที่ไม่มีปัญญาเพราะ ไม่มีฌาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะมีฌานทั้งสองอย่างได้นะฌานหมายถึงอารามณูปนิชฌานแล้วก็ลักขณูปนิชฌานด้วยคนจะได้อารามณูปนิชฌานคือได้รูปฌานอรูปฌานต้องมีปัญญาที่เรียกว่าฌานสัมมาทิฏฐิ ต้องมีฌานสัมมาทิฏฐิจึงจะได้ฌานนะครับได้รูปฌานอรูปฌานนะ ส่วนคนจะมีลักขณูปนิชฌานก็จะต้องมีปัญญาก็คือมีอะไร มีวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ นะมีวิปัสสนาสัมมาทิฏฐินะครับแล้วก็ต้องเป็นสชาติกะปัญญานะก็คือมีปัญญาตั้งแต่ปฏิสนธิแล้วก็มีปริหาริยปัญญาด้วยจึงจะได้ฌานทั้งสองนี้นะเพราะนั้นก็ผู้ใดถ้า จะมีฌานก็ต้องมีปัญญานะครับคนที่จะมีปัญญาก็ต้องมีฌาน คนที่ มีฌาน ฌานย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญานี้หมายถึงฌานสัมมาทิฏฐิและวิปัสสนาสัมมาทิฏฐินะครับนะถึงจะได้อารามณูปนิชฌานแล้วก็ลักขณูปนิชฌานนะ แต่ว่า คนที่มีปัญญาปัญญาย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌานเนี่ยหมายถึงปัญญาขั้นมรรคเลยนะ การบรรลุมรรคนะครับถ้าคุณไม่ได้เพ่งอารมณ์ คุณไม่ได้เจริญสมถะแล้วคุณไม่ได้เพ่งลักษณะไม่ได้เจริญวิปัสสนามรรคปัญญาก็เกิดไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยการเจริญสมถะวิปัสสนาจึงจะได้ปัญญาที่เป็นมรรค นะแต่ถ้าจะเจริญฌานทั้งสองก็คือเจริญสมถะกับวิปัสสนาก็ต้องมีปัญญาด้วย เบื้องต้นตั้งแต่เบื้องต้นก็คือปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเลยแล้วก็มีฌานะสัมมาทิฏฐินะมีวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิจึงสามารถที่จะสำเร็จฌานได้นะเพราะนั้นของเราก็พยายามที่จะอบรมปัญญาสั่งสมปัญญาเพื่อจะได้อบรมฌานเพราะว่าถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่มีฌาน นะพอเราอบรมปัญญาแล้วเราฟังธรรมะเราพิจารณาแล้วก็มาอบรมฌานทั้งสองอย่างนี้ก็คืออารามณูปนิชฌานและลักขณูปนิชฌาน พอเราอบรมฌานสองอย่างนี้ก็จะได้ปัญญาอีกระดับหนึ่งก็คือ มรรคปัญญาอันสูงสุดนะครับมรรคปัญญานะเพราะว่าคนที่จะมีปัญญาที่เป็นมรรคจะมีได้ต่อเมื่อมีฌาน ปัญญาจะเกิดได้ต่อเมื่อมีฌานนะคืออารามณูปนิชฌานและลักขณูปนิชฌานนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องอบรมฌานตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงเป็นผู้มีฌานก็ขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระตถาคตพุทธเจ้าผู้ทรงมีฌานพระองค์นั้น บทที่เจ็ดสิบสามนะครับบทที่เจ็ดสิบสามก็คือไม่ทรงปล่อยจิตไปตาม อะนะนุ คะตันตโร อะนะนุคะตันตโร อนุคตะอนุคตะแปลว่าไปตามนะครับอนุคตะแปลว่าไปตาม อัตตะแปลว่าตน อัตตะแปลว่าตนนะ เติมนะเข้าไปก็กลายเป็นอะนะนุคะตันตะโร แปลว่าไม่ปล่อยตนหรือว่าไม่ปล่อยจิตไปตามปล่อยจิตไปตามอะไร ตามกิเลสตามราคะโทสะโมหะของเราปล่อยจิตไปตามบ้างไหม ปล่อยไปตามโลภะโทสะหรือโมหะมาก ฮะ ปล่อยไปตามอะไรมาก โลภะกับโมหะนะอันไหนมากกว่ากัน อ๋อโมหะมากกว่า นะแสดงว่าโมหะจริตถ้าใครโลภะมากกว่าแสดงว่าราคะจริต นะก็พระพุทธเจ้าไม่ทรงปล่อยจิตไปตามนะครับ นะทรงฝึกจิตทรงข่มจิตเพราะว่าการฝึกจิตเป็นความดีการข่มจิตเป็นความดีจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้สุขระดับไหนรู้ไหม โลกุตระสุขเลยนะครับวิมุตติสุขนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่บรรลุก็ได้โลกิยสุขก่อนการฝึกจิตอย่างน้อยก็ถ้าฝึกจิตให้เป็นไปในการให้ทานก็สบายใจจากความไม่มีความตระหนี่กุ้มรุมใช่ไหมถ้าฝึกจิตในการที่จะรักษาศีลก็สบายใจไม่เดือดร้อนไม่มีอวิปปิสาร นะถ้าฝึกจิตให้เป็นไปในสมาธิได้ฌานข่มนิวรณ์ได้ก็มีความสุขใจที่เป็นเนกขมสุขนะซึ่งเป็นสมถภาวนาถ้าข่มจิตนะให้ละจากวิปลาสทั้งหลายนะครับเป็นสุขที่เป็นไปในเนกขมะอีกระดับหนึ่งซึ่งเป็นวิปัสสนาแล้วเมื่อไหร่ถ้าได้มรรคจิตก็จะมีผลและสุขเรียกว่าวิมุตติสุขนะแล้วก็มีนิพพานสุขนิพพานสุขนะครับจากการที่มีผลจิตเป็นอารมณ์หรือว่าดับขันธปรินิพพานอันนั้นก็นิพพานสุขจริงๆเลยก็คือไม่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับไม่มีการเบียดเบียนตนอยู่ได้ยากของสภาพธรรมะนะ พระพุทธเจ้าทรงข่มจิตทรงบังคับจิตทรงฝึกจิตทรงยังจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ทรงเป็นไปตามอำนาจของจิตนะครับทรงข่มจิตด้วยเครื่องข่มก็คือศีลสมถะวิปัสสนา นะทรงข่มตัณหาทรงข่มอวิชชาใช่ไหม ข่มตัณหาด้วยสมถะข่มอวิชชาด้วย วิปัสสนา เพราะฉะนั้นของเรานี่ก็นับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเราก็ควรจะต้องมีการฝึกจิตมีการข่มจิตตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะไม่คล้อยตามจิตไปตามอำนาจของความอยากของความโกรธของความหลง นะถ้าฝึกจิตไม่ให้คล้อยตามไปตามอำนาจของความอยากนี่บางทียังข่มได้นะ ใช่ไหม นะอยากกินเอ้ยวันนี้เป็นพระสมาทานอุโบสถดีกว่า นะไม่กินนะ นะบางครั้งก็ข่มจิตให้ไม่เป็นไปตามอำนาจของโทสะก็ข่มได้นะเจริญเมตตาต้องอดทนต้องอดทน นะแต่ข่มจิตไม่ให้เป็นไปตามอำนาจโมหะนี่ข่มยังไงเนี่ย นะคุณจำลอง วิปัสสนาญาณมีกี่ขั้น สิบหกขั้นไหนไล่ไหมฟังสิ ข่มจิตให้ไม่ตามโมหะหน่อยสิ นี่ตอนนี้กำลังจะตามโมหะแล้วนะ ไหนลองข่มจิตให้ไม่เป็นไปตามโมหะ อย่างที่หนึ่ง นามรูปะปริเฉทญาณแปลว่าอะไร รู้จักชื่อ อัฏฐะละอัฏฐะแปลว่าอะไรอัฏฐะ อ๋อแยกรูปนามเลยนะเอาแบบว่าเอาอรรถรสเลย นะ ปัญญาที่กำหนดนามรูปนะปัญญาที่เข้าไปกำหนดนามรูปนะปัจจยปริคหญาณปัญญาที่เข้าไปกำหนดรู้ปัจจัย นะสัมมสนญาณปัญญาในการพิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอุทยัพพยญาณที่สี่ปัญญาในการเห็นความเกิดดับ แล้วก็ พังคานุปัสสนาญาณปัญญาในการเข้าไปรู้นะหรือว่าเข้าไปพิจารณาถึงความดับไม่สนใจความเกิดนะใส่ใจในความดับ ญาณที่หกก็พยตูปัฏฐานญาณ ปัญญาในการเข้าไปเห็นโดยความเป็นภัย ญาณที่เจ็ดก็อาทีนวญาณนะพิจารณาเห็นโดยความเป็นโทษญาณที่แปดก็ นิพพิทาญาณ ปัญญาในการก็เห็นโดยความเบื่อหน่ายญาณที่เก้าก็ มุญจิตุกรรมยตาญาณ เป็นญาณที่เข้าไปเห็นโดยความใคร่ในการที่อยากจะพ้น ญาณที่สิบก็เป็นอะไร ปฏิสังขาญาณปัญญาในการพิจารณาย้อนกลับโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอีกทีหนึ่ง ญาณที่สิบเอ็ดก็ สังขารุเปกขาญาณสังขารุเปกขาญาณปัญญาในการวางเฉยในสังขารทั้งหลายแต่ต้องด้วยอำนาจของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะยังพิจารณาถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยแต่วางเฉยแล้ว นะรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เองคือไม่เที่ยงด้วยเป็นทุกข์ด้วยเป็นอนัตตาด้วยรอเวลาในการที่จะข้ามถึงฝั่งพระนิพพานเท่านั้นเองนะแต่รอเวลาก็ต้องพิจารณาด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยญาณที่สิบสองก็คือ อนุโลมญาณ คล้อยตามวิปัสสนาญาณเบื้องต่ำคล้อยตามโพธิปัจจยธรรมเบื้องสูง นะครับญาณที่สิบสามก็คือโคตรภูญาณกำลังจะข้ามโคตรจากปุถุชนเป็นพระอริยบุคคลญาณที่สิบสี่ก็คือมัคคญาณนะประหารกิเลสเป็นสมุจเฉทญาณที่สิบห้าก็คือผลญาณนะระงับกิเลสแล้วเสวยผลของการระงับกิเลสแล้วญาณที่สิบหกก็คือปัจจเวกขณญาณพิจารณามรรคพิจารณาผลพิจารณานิพพานพิจารณากิเลสที่ละแล้วพิจารณากิเลสที่เหลืออยู่ อ่ามาดูนะครับพระพุทธเจ้าไม่ทรงปล่อยจิตไปตามนะก็คือไม่ไปตามโลภะไม่ไปตามโทสะไม่ไปตามโมหะนะอกุศลมูลทั้งสามพระพุทธเจ้าไม่คล้อยตามไม่คล้อยตามนิวรณ์ทั้งห้าไม่คล้อยตามกามราคะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะแล้วก็วิจิกิจฉาพระพุทธเจ้าไม่ปล่อยจิตไปตามอนุสัยทั้งเจ็ดนะมีอะไรบ้างกามราคานุสัย ปฏิฆานุสัยภวราคานุสัยมานานุสัยทิฏฐานุสัยวิจิกิจฉานุสัยอวิชชานุสัย พระพุทธเจ้าไม่ปล่อยจิตไปตามเลยสังโยชน์ทั้งสิบกิเลสสิบนะหรือว่าอุปกิเลสสิบหกนะตัณหาร้อยแปดนะอกุศลธรรมนะกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดไม่คล้อยตามเลยนะครับพระพุทธเจ้านั้นที่พระองค์ไม่ปล่อยจิตคล้อยตามเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ไม่ประมาท ใช่ไหม การไม่ประมาทหมายถึงอะไร นะเป็นผู้ที่มีสติพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ที่มีสติไพบูลย์นะครับ จึงไม่ปล่อยจิตไปตามเพราะว่าสติเป็นตัวที่รักษาจิตใช่ไหม เป็นเหมือนกับยามนะครับคอยระแวดระวังนะความหมายของผู้ไม่ประมาทเป็นยังไง คำว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะครับคือ เป็นผู้ที่ทำด้วยความเอื้อเฟื้อพระพุทธเจ้าทรงเอื้อเฟื้อในการเจริญสติปัฏฐาน เจริญโพธิปักขิยธรรมด้วยความไม่ประมาทนะครับแล้วก็มีการทำติดต่อด้วยทำไม่หยุดมีความประพฤติไม่ย่อหย่อนไม่ปลงฉันทะไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลายก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับพระองค์ก็ทรงเจริญกุศลอย่างบริบูรณ์เลยทีเดียวแม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญ กิจของพระองค์พระพุทธเจ้ามีกิจกี่อย่าง พระพุทธเจ้ามีกิจสามอย่างเขาเรียกว่าจริยาเขาเรียกจริยานะครับพุทธจริยาโลกัตถจริยาญาตัตถจริยา มีกิจในการที่จะบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลแก่พระญาติส่วนหนึ่ง บำเพ็ญประโยชน์เพื่อเกื้อกูลสัตว์โลกอย่างหนึ่งแล้วก็บำเพ็ญกิจในความเป็นพระพุทธเจ้า พุทธัตถจริยา ตอนตื่นเช้าพระองค์ก็ทรงบริหาร พระวรกายด้วยการล้างหน้าด้วยการมานำไม้สีฟันมาสีนะครับด้วยการบังคนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นกิจของพระองค์นั่นแหละก็มีอุปถากคือท่านพระอานนท์ นะคอยมาปรนนิบัตินะครับมาบำบัดนะพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้สาวกก็คือพระอานนท์มาบำบัดก่อนหน้าที่พระอานนท์จะมาเป็นอุปถากก็มีพระภิกษุหลายรูปนะครับมีใครบ้าง ท่านพระอะไรนะ เออเมขิยะบ้างนะพระนาคิตะบ้างนะสององค์นี้ก็ทิ้งพระพุทธเจ้ากลางทางเลยนะก่อนที่จะเป็นพระอรหันต์นะครับแต่ตอนหลังก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หมด นะครับ นั้นพระพุทธเจ้านั้นทรงเป็นผู้บำเพ็ญกุศลมาตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์จนกระทั่งบริบูรณ์แล้วพระองค์ก็ยังบำเพ็ญพุทธกิจนะแล้วก็บำเพ็ญญาตัตถจริยาโลกัตถจริยาพุทธถจริยานะครับด้วยความไม่ประมาทเลย นะความไม่ประมาทนั้นนะสำหรับบุคคลอื่นทั่วไปก็คือเป็นไปในกุศลทั้งหลายความพอใจความพยายามความอุตสาหะความเป็นผู้ขยันความเป็นผู้ไม่ถอยกลับความเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะความเพียรเป็นเครื่องให้กิเลสเร่าร้อนความเพียรอันสูงสุดความตั้งใจความประกอบเนืองๆความไม่ประมาทในกุศลธรรมนั้นว่าเราพึงยังศีลขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์ หรือเราพึงอนุเคราะห์ศีลขันธ์ที่บริบูรณ์ในที่นั้นๆด้วยปัญญาโดยอุบายอย่างไรดังนี้อย่างนี้เรียกว่าไม่ประมาทซึ่งตอนที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์ทรงบำเพ็ญอย่างนี้หรือว่าความไม่ประมาทก็คือความพอใจข้อความละเหมือนกันหมดนะครับในกุศลธรรมนั้นว่า เราพึงยังสมาธิขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือเราพึงอนุเคราะห์สมาธิขันธ์ที่บริบูรณ์ในที่นั้นๆด้วยปัญญาโดยอุบายอย่างไรดังนี้อันนี้ก็ ทำให้สมาธิขันธ์ให้บริบูรณ์นะครับความไม่ประมาทคือความพอใจข้อความละในกุศลธรรมนั้นว่าเราพึงยังปัญญาขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือเราพึงอนุเคราะห์ปัญญาขันธ์ที่บริบูรณ์ในที่นั้นๆด้วยปัญญาโดยอุบายอย่างไรดังนี้ ความไม่ประมาทคือความพอใจข้อความละ ในกุศลธรรมนั้นๆว่า เราพึงยังวิมุตติขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือเราพึงอนุเคราะห์วิมุตติขันธ์ที่บริบูรณ์ในที่นั้นๆด้วยปัญญาโดยอุบายอย่างไรดังนี้ ความไม่ประมาทก็คือความพอใจในกุศลธรรมนั้นว่าเราพึงยังวิมุตติญาณทัศนะที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือเราพึงอนุเคราะห์วิมุตติญาณทัศนะขันธ์ที่บริบูรณ์ในที่นั้นๆด้วยปัญญาโดยอุบายอย่างไรดังนี้ นะสำหรับ ศีลก็เป็นโลกิยะโลกุตระนะศีลขันธ์สมาธิก็เป็นโลกิยะโลกุตระปัญญาก็เป็นโลกิยะโลกุตระด้วยส่วนวิมุตติขันธ์เป็นโลกุตระอย่างเดียวนะครับก็คือผลและจิต นะศีลสมาธิปัญญานั้นเป็นทั้งนอกอริยมรรคมีองค์แปดนอกมรรคจิตนะครับและก็รวมอยู่ในมรรคจิตด้วยแต่ว่าผลและจิตนั้นเป็นวิมุตติขันธ์ส่วนวิมุตติญาณทัศนะเป็นโลกิยะอย่างเดียวเป็นปัจจเวกขณญาณนะ ความไม่ประมาทก็คือความพอใจความพยายามความอุตสาหะความเป็นผู้ขยันความเป็นผู้ไม่ถอยกลับความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะความเพียรเป็นเครื่องให้กิเลสเร่าร้อนความเพียรอันสูงสุดความตั้งใจความประกอบเนืองๆความไม่ประมาทในกุศลธรรมนั้นว่าเราพึงกำหนดรู้ทุกข์ของเรากำหนดรู้ทุกข์บ้างไหม ก็มีบ้างนะครับ เราพึงกำหนดรู้ทุกข์ที่ยังไม่ได้กำหนดรู้พึงละกิเลสทั้งหลายที่ยังไม่ได้ละพึงเจริญมรรคที่ยังไม่ได้เจริญหรือพึงทำให้แจ้งซึ่งนิโรธที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งโดยอุบายอย่างไรดังนี้เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท นะการไม่ประมาทนี้คือการไม่ปล่อยจิต นะครับขณะใดที่หลงลืมสติขณะนั้นก็เป็นการปล่อยจิต นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเนืองนิดจึงถึงความเป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่ามีธรรมะกี่อย่างนะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า สองอย่าง ก็คือ ไม่สันโดษในกุศลอย่างหนึ่ง กับมีความเพียรไม่เลิกในระหว่าง นะมีความภาคเพียรไม่เลิกในระหว่างนะครับเพียรในการเจริญกุศลไม่เลิกในระหว่างแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่สันโดษในกุศลจึงสามารถตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นไม่ทรงปล่อยจิตไปตามด้วยความไม่ประมาทแล้วเราทั้งหลายก็ขอนอบน้อมบูชาสักการะแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรง ไม่ทรงปล่อยจิตไปตาม อะนะนุคะตันตะโร บทที่เจ็ดสิบสี่ ทรงบริสุทธิ์ ชื่อว่าสุทโธบริสุทธิ์จากอะไรนะ อ๋อสิ่งเศร้าหมองนะครับนะกิเลสทั้งหลายนะ ทรงหมดจดจากสัพพกิเลสพร้อมทั้งวาสนาเริ่มต้นจากการที่มีความบริสุทธิ์สี่อย่างคืออะไรบริสุทธิ์สี่อย่าง จตุปาริสุทธิศีล ใช่ไหมครับเริ่มต้นก็คือต้องมีความบริสุทธิ์ด้วยศีลสี่อย่างจึงสามารถที่จะทำให้จิตบริสุทธิ์จากนิวรณ์ห้าได้ แล้วก็ทำให้จิตบริสุทธิ์จากอนุสัย ทำให้จิตบริสุทธิ์จาก กิเลสอย่างหยาบนะที่เรียกว่าวีติกมกิเลสด้วยจตุปาริสุทธิศีลมีสี่อย่างอะไรบ้าง ศีลสังวรศีลสังวรอย่างหนึ่งแล้วก็อินทรียสังวรการสำรวมอินทรีย์หกแล้วก็อาชีวะปริสุทธินะก็เลี้ยงชีพโดยความบริสุทธิ์อันสุดท้ายก็คือ ปัจจยนิสิตศีลนะครับก็คือบริโภคปัจจัยโดยการที่เข้าไปพิจารณานะครับพระพุทธเจ้านั้นมีศีลสังวรอย่างดีมากนะไม่เบียดเบียนใครด้วยกายวาจามาเป็นบารมีมานะครับนะสี่อสงไขยแสนกัปแม้ว่าใครจะมาเบียดเบียนพระองค์ก็ยังรักษาศีลได้ชาติหนึ่งเป็น ภูริทัตตนาคราชเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยนะแต่เป็นพญานาคนะครับเป็นพญานาคผู้มีฤทธิ์ เกิดด้วยอกุศลกรรมนะก็ชาติก่อนนี่นะเป็นมนุษย์นะครับแต่ไปเห็นสมบัติของพญานาคก็เลยคิดว่าโอ้เรานี่เป็นพญานาคก็ดีนะ นะก็เลยไปทำบุญนะครับพอทำบุญแล้วไอ้แรงปรารถนานั่นแหละแรงปรารถนาว่าจะเป็นเป็นพญานาคนะก็เลยบาปส่งผลนะครับ บาปส่งผลให้เกิดเป็นพญานาคแต่ด้วยอำนาจของบุญนะทำให้เป็นพญานาคที่มีโภคทรัพย์ มีสมบัติอันเป็นทิพย์เลยมีพิภพนาคแล้วก็มีบริวารมากมายเป็นนางนาคมารวิกาพอเกิดขึ้นมาก็อ้าวเรามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่นึกว่าจะเป็นทิพย์แบบเทพเทวดานะ ก็เลย เศร้าใจนะครับตอนหลังก็มารักษาอุโบสถที่บนโลกมนุษย์นะก็มีนายพรานมาพบแล้วก็ไปบอกหมองู นะหมองูให้มาจับนะ จับก็เอายาร้อนๆมาทาตัวแล้วก็เอาหวายเอาเชือกอะไรมาจับมารัดมาผูกนะครับทำร้ายนะโดยการเอาของมีคมนะมาแทงนะครับพระโพธิสัตว์นี่ไม่ลืมตาเลย นะกลัวว่าถ้าลืมตาด้วยความโกรธแล้วเนี่ยนะจะทำให้ศีลขาด เพราะว่าพระโพธิสัตว์เนี่ย ตาเนี่ยนะถ้าถลึงมองดูใครด้วยความโกรธนะบุคคลนั้นสามารถที่จะไหม้เป็นจุนได้เลยนะมีฤทธิ์มาก ก็เลยหลับตาไม่ยอมที่จะลืมตานะกลัวจะโกรธนะครับนี่ก็ด้วยอำนาจของการรักษาศีลซึ่งเป็นศีลสังวรนะเป็นจตุปาริสุทธิศีลอย่างหนึ่ง อินทรสังวร พระพุทธเจ้าก็มีการสำรวมอินทรีย์ คือมีการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในภพวัฏฏะสงสารอันยาวนานที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีทรงเป็นฤาษีออกบวชไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเลยนะครับ ก็จะมีการสังวร มีการสำรวมอินทรีย์นะไม่เหลียวมองชาติหนึ่งก็เดินทางไปในการที่จะไปครองเมืองเมืองหนึ่ง นะซึ่ง พระโพธิสัตว์นี่มีพี่น้องร้อยองค์นะ มีพี่น้องร้อยองค์นะเป็นพระโอรสของพระราชาเมืองหนึ่ง นะมีพี่น้องร้อยองค์ก็เลยเป็นองค์ที่ร้อยเอ็ด นะเป็นองค์สุดท้ายเลยนะน้องชายเล็กเลยนะครับมีโอกาสจะครองราชย์ไหมเนี่ย นะต้องผ่านพี่ชายมาถึงร้อยองค์อ่ะคงจะไม่มีโอกาสเลยแน่นอนก็เลยไปถามพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่เข้ามาฉันในวังเสมอนะครับ นะก็เลยถามพระปัจเจกพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ย โยมเนี่ยจะได้ครองราชย์บ้างไหมเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องเลย นะพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ กล่าวนะครับบอกว่า เธอไม่ได้ครองราชย์ในเมืองนี้หรอกแต่ถ้าเธอไปอีกเมืองหนึ่งนะเมืองนู้นน่ะไปทางทิศนี้แหละเธอจะได้ครองราชย์ นะบอกว่าเมืองนั้นอยู่ที่ไหน บอกว่าอยู่ทิศนั้นแต่ว่าคนที่จะไปถึงนั้นหาได้ยากนะเพราะว่าในระหว่างทางอ่ะนะมียักษ์มียักษินีคอยจับคนกินอยู่ถ้าเธอสามารถสำรวมอินทรีย์ได้เธอไปถึงเมืองนั้นจะได้ครองราชย์ นะพระโพธิสัตว์บอกว่าผมจะไป นะผมจะสำรวมอินทรีย์แต่ว่าขอให้ท่านพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ให้ของวิเศษหน่อยคือให้สายสิญจน์กับทรายเสก